ทริปนี้เรามาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เมืองเที่ยวสุดฮิตที่ผสมความล้ำสมัยกับความจีนแบบดั้งเดิมได้ลงตัว วันแรกเราจะพาไปปักหมุด 3 ที่เด็ดแบบไม่หลงทาง เริ่มจากถนนช้อปปิ้งอันดับหนึ่งของที่นี่ Nanjing Road ทั้งของกินของช็อปที่เขารีวิวกันอันไหนดีอันไหนข้าม แล้วไปต่อที่เดอะบันวิวสุดพีคงานไฟสุดอลังไม่มาถือว่าพลาดปิดท้ายวันด้วยอี้หยวนการ์เด้นเดินแล้วรู้สึกเหมือนย้อนยุคไปจีนโบราณแบบ feel ดีมาก ดูจบตามได้ไม่หลงแน่นอนไปครับเซี่ยงไฮ้ลุย ทริปนี้เราเดินทางกับ China Southern ครับ ราคาโปรประมาณ 5,000 กว่าบาท แต่จริงๆอ่ะสายการบินเนี้ยออกโปรบ่อยมากมีถูกกว่านี้อีก ใครสนใจก็ไปติดตามดูนะครับ รอบนี้เราไปแบบต่อเครื่องครั้งแรก จากสุวรรณภูมิไปกวางโจวรอต่อเครื่องประมาณ 9 ชั่วโมงครับ เลยต้องหาโรงแรมใกล้สนามบินไว้นอนด้วย และเช้าอีกวันเราจะบินจากกวางโจวไปเซี่ยงไฮ้กันครับ ออกจากตม.สนามบินไปหยุนมาก็จะไปเจอตรงนี้เลยครับ เราทำการนัดโรงแรมให้มารับไว้ที่ชั้น3ก็จะขึ้นไปรอรถของโรงแรมกัน เทคนิคก็คือให้หาโรงแรมที่มีบริการรับส่งครับทำให้เราสะดวกขึ้นเยอะเลย และโรงแรมใกล้ๆสนามบินเนี่ยราคาค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันครับ
พี่จีนครับขอให้เปิด แอร์ไม่ยอมเปิดครับ ให้เปิดหน้าต่างแทน <laughs> ยอด good job
เรามาพักกันที่โรงแรมนี้ประมาณ 10 นาทีจากสนามบิน มีบริการรถรับส่งสนามบินทำเลดีมาก คืนละประมาณ 700 บาทต่อ 2 คนครับ และหน้าโรงแรมก็มีสตรีทฟู้ดอยู่ด้านหน้าด้วยครับ สะดวกสบายแล้วก็อิ่มอร่อยกันแน่นอน
ตรงนี้ก็ มีที่เก็บของนะครับ กระจกบานใหญ่หนึ่งบาน ที่วางของ ที่ดีเลยคือห้องน้ำแยกโซนนะครับ มีซิงค์ กระจก ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ แยกโซนกันดีมาก นี่คือข้อดีของห้องน้ำจีนครับชอบทำแบบนี้หมดเลย สะอาดดีครับ แต่ว่าจะไม่มีสายฉีดชำระ มีทีวี มีสวนด้วยครับ มีขยะให้ เตียงก็แบบสไตล์โมเดิร์นเหมือนญี่ปุ่นนะครับ โดยรวมคือสวยเลย
慢点啊！
ได้กลิ่นหอมดีนะ
吃不吃辣椒？
เอาพริกไหม
เอาพริกไหม
เอาค่ะ
ยาวยาวยาว
เอาเผ็ด
ยาวยาว
เผ็ดเหรอ
要。
อีเตียนเตียน
一点点
哎，你们两个会说的。
เผ็ดนิดหน่อย <laughs>
แล้วเกิดเผ็ดมากมากคือ
อยากเผ็ดมากเหรอเผ็ดมากเลยนะ
เหินล่า
ไม่ไม่ไม่เขาถามเฉย
เผ็ดล่ามั้ง
不是什么辣，一点点，这个放了一点点。
อ๋อ
ใช่
一点点
一点点一点点
把包子这里吃。
เออ
เขาลืมลวกผักวะ
น่ากินอยู่นะ
เขาลืมลวกผักวะ
เขารู้แล้วบอกป้าบอกกูรู้อย่ามาสอน
เขาลวกทีหลังนะ
ป้าบอกอย่างนี้
16块。
ซื้อริ้วไข่
16
啊，
16
16。
16
16หยวน
พิมพ์ก่อนพิมพ์แล้วก็โชว์ให้เขาดูว่าใช่เปล่า สีน่าจะใช่นะ
16 16หยวน
16แล้วก็
16ซื้อมา
ชูให้ดูก่อนนะ
อ่ะ ซื้อมาซื้อมา
等一下，这个汤熟的啊，是16。
โอเค เอ้ยเอาเรื่องเว้ย
谢谢啊，
อ่า เชีย
不用，谢谢。
ตอนนี้เราอยู่ที่
กวางโจว
กวางโจวนะครับ รอต่อเครื่องไปเซี่ยงไฮ้อยู่ ตม.ของที่นี่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ ตรวจละเอียดมาก แล้วก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลย ใครมาต่อเครื่องที่กวางโจวก็ต้องเผื่อเวลาตม.ด้วยนะครับนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไป เจอกันอีกที ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้เลยครับ ส่วนสายการบินเดิม China Southern ลำที่นั่งไปเซี่ยงไฮ้เป็นขนาดกลางครับ มีถาดวางอาหารตามมาตรฐาน legroom สำหรับคนสูง 180 ก็พอดีเข่า มีที่เหลือให้เหยียดขานิดนึง ส่วนกระเป๋าก็ไปรอรับที่เซี่ยงไฮ้เลยครับ ส่วนตัวสูง 180 ครับ legroom พอดีขาเป๊ะ ถ้าใครสูง 160 ก็จะมีพื้นที่เหลือนะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้เป็นลำแบบ ลำกลางๆ ที่นั่งแบบ 3-3 ก็ประมาณนี้ครับ อาหารมื้อนี้น่ารักมาก กล้วย โยเกิร์ต อะไรไม่รู้น่าจะเป็นเครื่องเคียงผักดอง อะไรไม่รู้น่าจะเป็นมาล่า แล้วก็ข้าว ถุงน่ารักมาก กินก่อน หน้าตาอาหารเป็นแบบนี้ น่าจะไม่ได้อร่อยมาก แต่เดี๋ยวลองกินดูก่อน ถึงเซี่ยงไฮ้แล้ว เดินตามป้ายรถไฟขึ้นเมโทร เดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงเมโทร การเดินทางเข้าเมืองเราจะใช้เมโทรจากสถานีผู่ตงไปลง People's Square ด้วยเมโทรไลน์ 2 ต่อเดียวถึงเลยครับ และเวลาขึ้นรถไฟที่นี่ต้องยกกระเป๋าเข้าเครื่องสแกนทุกครั้ง ยังไงอย่าใส่ของในกระเป๋าหนักมากนะครับ เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ่ะ
อร่อย
อร่อยเลยเหรอแบบ
ดีเลยอ่ะมันอุ่นๆนะแล้วอากาศเย็น
แล้วรสชาติเป็นไงแบบว่า หวานหอม
ๆอร่อย
อร่อยอย่างเดียวเลย
แต่เรามัน
สรุปก็คืออร่อย
อร่อยอันนี้เย็นอ่ะตอนนี้เย็น นี่ค่ะอันนี้เมนูประจำที่กินอยู่แล้ว
ลองดิปเปิลมัน เออ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยปกติเหมือนเดิมเหมือนที่เคยกิน แหมหน้าตา happy
ชีสอร่อย
สาขา People Square เฮียทีโก
อร่อย
ใครมากินก็สแกนตรงนี้ได้นะครับ สั่ง
上海呀上海，谁的歌声在百门摇摆？哦，上海。
รีวิว JI Hotel ครับ สาขา People Square นะครับ เป็นสาขาฮิตของคนไทยนะครับ ดูรีวิวมา ห้องครับ เข้ามาถึงปุ๊บ เจอซิงค์นะฮะ ดีเลยครับ เวลาเราเข้าห้องน้ำอีกคนนึงก็สามารถใช้ซิงค์ตรงนี้ได้นะครับ กระจกบานใหญ่เบ้อเร่อเท่อครับ มีไฟด้วย มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ เข้ามาปุ๊บห้องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าค่อนข้างครบครันนะ มีทีวีให้จอเบ้อเร่อใหญ่ มีหน้าต่างนะครับ เตียงก็ ใหญ่ดีฮะ มีตู้เย็นด้วย
น้ำ6 ขวดเอ้ยน้ำ 8
ที่นี่ดีมากเลยเพราะน้ำ ให้เยอะมาก ในตู้เย็นแล้วก็มี ตรงนี้ให้อีก
ทีวีนี้เป็นจอสัมผัสหรือเปล่าเนี่ย นะไม่ใช่
ส่วนของห้องน้ำครับแยกโซนด้วย ห้องสุขา แยกโซนกับห้องอาบน้ำนะครับ ถือว่าดีเลย
荒谬的喧嚷，小笼包热鸡汤。我走在南京路的中央，像迷失在时间的浓。
วิธีสั่งก็ไม่ได้ยากครับ สแกน เสร็จปุ๊บ เลือกว่ามากี่คน
ใช่เส้นมีสั่ง
ถ้าเราสแกนด้วย Alipay ครับ กด Translate ได้เลย แล้วเราก็เลือกเอาครับจะกินอะไร กด แอดใส่ตะกร้าไป แล้วก็เข้าไปจ่ายเงินได้เลยครับ หักจาก Alipay โดยตรง
น้ำเปล่า
ง่ายๆ easy easy
ไม่ได้สั่ง
ยังไม่ได้อ่าน นี่เซตแรกของเราครับบะหมี่มันปู มาพร้อม น้ำซุป บะหมี่ก็มันๆแบบนี้นะครับทุกคน
อ๋ออันนี้มันของเมื่อวาน
ส่วนอันนี้มันปู
อันนี้มันของเมื่อวาน
เดี๋ยวชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เซตนี้ 89 หยวนนะครับ
เชี่ยเชี่ย
อันนี้บะหมี่มันปูนะฮะ โอ้บะหมี่ก็ค่อนข้างติดนิดนึง ตอนนี้ครับ บะหมี่ ค่อนข้างเหนียว
ไม่คนเลยอ่ะ
ไม่ต้องคนแล้ว
โอ้
ยาวเหลือเกิน อ่ะประมาณนี้ก่อน
เก็บไปไหนต่อ
แล้วช้อนตักมัน
แล้วก็มันปูนะครับ
คนๆหน่อยไหม
ไม่มีลูกชิ้นด้วยเหรอ
เอ้ยทำไมมีลูกชิ้นด้วยอ่ะอ๋อกดเพิ่ม
เพิ่ม
สั่งเพิ่มนะ เชี่ย
เอากินในนั้นแหละกูไม่เอามาให้เพิ่มแล้ว
ครบครบครบ
ครบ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  ตะเกียบทีนี้
หยิบให้ละเนี่ย
โอเค นี่นะฮะบะหมี่มันปู
อืม
สดๆแค่นี้
อะไร จีตั้ง
ไง
อืม
ไงเนื้อ
อร่อย
รสชาติเป็นยังไง
คือซอสอะ เส้นมันมีรสชาติมีความมันใช่ไหม แต่ว่ามันปูมันก็จะก็เหมือนมันปูอะ ก็มันมันหน่อยแต่ว่ากินด้วยกันแล้วก็อร่อยดี
ลองเกี๊ยวลองเกี๊ยวไอ้ซุปก่อน
อืม
ลองซุปก่อนเดี๋ยวค่อยกินให้หมด
เส้นมันหนึบ ลองซุป
ซุปสาหร่าย
สาหร่ายมีขาย
เนี่ย
ก็จืดๆเหมือนซุปสาหร่ายทั่วไป
เกี๊ยวเลยเกี๊ยว
เราจะคน
เราสั่งเกี๊ยวกุ้งกับหมู
ไม่เขาจะให้จิ้ม
ใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยวางแล้วเขาแต้ม
เกี๊ยวกุ้งหมู
มีทั้งหมด12ลูก
ว่าเสี่ยวหลงเปา
อันนี้น่าจะต้องเจาะกินน้ำก่อนระวังร้อนนะ
เชี่ยเชี่ย
อืมน้ำซุปไหล
ซูมอาหารเนี่ย
นี่ครับได้กันนะ เนี่ยแล้วมันซุป หมูว่า หมูกับกุ้ง
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติก็
ถ้าจะไม่ว้าว
อร่อยนะ เออกลมกล่อมมาก หมักกรุบ อืมอร่อย
อะไร
เยี่ยม แป้งหนึบ
ขอลองหน่อยแก
ๆนะครับ5 4 3 2ไปฮะ มับเขาให้ เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงครับอธิบายนิดนึง
ก็บะหมี่แล้วก็มัน อย่ากินเยอะจะเลี่ยน
คำแรกไม่เป็นไรกำลังอร่อยอยู่คำแรก
เดี๋ยวเรามีอาวุธลับ
ๆโอเค หมูกุ้ง
อืม น้ำทะลัก
อ่าถูกต้องครับ น่าจะเริ่มไม่ค่อยร้อนแล้วล่ะกินได้เลย
แต่น้ำซุปเค็มๆนะคะ
ใช่ก็ซุปหมู เป็นไงฮะ
อย่างเค็มไปนิดนึง
เต็ม เต็ม10ได้เท่าไหร่ครับเอามันปูเท่าไหร่ฮะ
แปะ
แล้วเจียวหลงเปาครับ โอเค
เคยกินอร่อย
เออขิงไว้อีก โอเคยอด น่าจะอร่อยแหละดูจากซีกินแล้วไม่ต้องทงไม่ต้องถาม
荒谬的喧扰，小笼包热鸡汤。我走在南京路的中央，像迷失在时间的弄堂。在摆门摇摆，我上海，上海，谁的细胞湿透在等候的站牌？我看见你的繁华，你的无奈，你的故事写满了所有人的期待。我上海，上海，你是。
คิงโรสนะครับ
อากาศดีมากค่ะตอนนี้กี่องศา
ตอนนี้น่าจะสักประมาณ15 16
6
16องศา
อากาศดีมาก
อากาศดีมากเย็นกำลังสบายดี เราเดินกำลัง เราจะเดินไปเดอะบันต่อนะครับ
也是未来。
ฟรีซื้อพอไป นุ่มด้วย
เออน่ารักดี เออเนี่ยใช้ใส่กันหนาวได้นะ เออดีเลย แจ่ม
500
ใครกำลังมองหา prop ไปดิสนีย์ที่นี่ก็ตอบโจทย์ครับราคาไม่แรง ประมาณ ไม่เกิน100 หยวนครับ แต่นี่ใส่คู่กันนี่ เออน่ารักดีนะใส่คู่กัน <laughs> น่ารักดีน่ารักดี
哦，上海呀上海，谁的歌声在百门摇摆？哦，上海呀上海，谁的旗袍湿透在灯火的站牌？我看见你的繁华，你的无奈，你的故事写满了所有人的期待。
แต่มากินอันนี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่า บอกเอาครึ่งโลป้าตักมาให้เกือบโลเลยครับ เหมือนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าขนาดอะคนเท่าไหร่เพราะตักทุกวันแต่ว่าเราบอกว่าเราเอาเท่านี้เขาก็ตักมาให้เกิน รสชาติของก็อร่อยดีนะแต่ว่า ตักแบบยัดให้เลยนะ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
城隍庙的喧嚷，小笼包热鸡汤。我走在南京路的中央，像迷失在时间的弄堂。
เราเดินทางต่อไปที่เดอะวันนะครับ
ไม่ใช่มีตึกอ๋อนี่นี่นี่
นั่นไงก็ตรงหัวบนหัวตอนนี้หอไข่มุก
ยากใช่ปะ
มาถึงแล้วครับเซี่ยงไฮ้
ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละหอไข่มุก ถึงเซี่ยงไฮ้แล้วกลับดีกว่า
ยังไม่ไปอีก
จำนวนผู้คนครับ และโซนเดอะบัน สวยมาก แต่คนก็เยอะมากเช่นกัน พอเปิดไฟแล้วสวยมาก
หน้าอย่างดำ
นี่เราถึงอยู่ในบ้านแล้วครับ เนี่ย
สวยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือเดอะบันจุดเด่นของไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือ ไฟตรงเดอะบันตรงนี้นี่เอง
เป็นไง ถ่ายได้ไหม
ก็สวยพริ้งแบบนี้ฮะ
มืด
มืด
หน้าดำมาก
เพราะว่าดูหน้าแกสองคนมืดมากอะ
I knew it was you, Hanma!
有人说你是一场东方的梦，有人说你是一座不夜的城，而我说你是我回不去的青春。
เห็นว่าใหม่
นี่คือตลาดอี้หยวนการ์เด้นนะครับ มาตอนประมาณทุ่มกว่า เปิดไฟแล้วเริ่มสวยแล้ว แล้วก็ร้านชา
ก็สั่งนี้ก่อนแล้วก็ไปสั่งอันนู้น
โอเค
อันนี้น่าจะต้องรอ
สวยมาก อันนี้ก็คือร้านประจำของเราครับ ชาจี แวะมาจีนกี่ครั้งก็ต้องแวะกินนะครับ
ไม่มีเล่นไทย
อันนี้ร้านนี้ก็แปลกดีครับ ทุกอย่างรูปปั้นตัวนี้ทำมาจากช็อกโกแลตทั้งหมด ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดแบบนี้นะครับ
แต่ไม่ไปเลยนะ
กับเสี่ยวเปาทอด
แบบแกบอกไหนไม่มีข้าว
ก็ลองเดินดูเนี่ยข้าวถ้วยเบลอเลยเนี่ย เนี่ยซีข้าวผัด ไงนี่ข้าวอบหม้อดินน่ากินนะเนี่ย หรือเปล่า
เอาล่ะเนี่ยแบ่งกันเขา
ก็ดูไม่มันนะดูข้าวผัดกุนเชียงนะ ข้าวเหมือนข้าวเออเหมือนข้าวห่อใบบัว
เยอะมาก
เยอะ
ถ้าไม่เอาอะไร
อันนี้ ไก่ปะวะหรือเต้าหู้
หรือว่ามันเป็นจาน แล้วไม่
กินยูโรกับเอ้ยซีโร่กับอะไรนะ
จีโร่กับอะไรเนื้อแกะเหนียวโร่อะไรกัน
กินเนื้อแกะกับเนื้อไก่ อันนี้ไม้ละ15อันนี้ไม้ละ20
ร้านที่มัน มีปลาหมึก
อ่าใช่มีปลาหมึกเหมือนกัน อันนี้เนื้อแกะ เหนียวหน่อยอร่อยแน่ อ่า แต่ก็ดีได้โปรตีนครบ ไม่เหม็นหืน ไม้ละ35หยวนนะครับ มี หมูจูโร่ครับมีเนื้อหมิวโร่มีไก่จีโร่ มีหม่าล่า
ขยันพูดอีก
ถ้าใครไม่กินเผ็ดบอกหูยาวล่า
เอ๊ะ
เออเอาเรื่องเว้ย น่ากินมากใครสั่งเขาก็จะไปปิ้งให้แบบนั้นเนี่ย ไม้ขนาดนี้ครับ เทียบกันได้ ไม่พอนะ เนี่ยลองชิมเลยครับโคตรใหญ่ ไม้ละ175 บาท หมูร้อน ร้อน ใหญ่มากเลยร้อน
ยังไงอะ
เครื่องเทศก็รูดอ่ะไม่ได้รูดก็กัดกัดแล้วก็ดึง เออต้องอย่างนั้นแหละ
โอ้
ไม่กัดแล้วดึงได้เลย
ระยะประมาณ1 เมตร
กัดแล้วดึงได้เลย เออค่อยๆกัดแล้วดึงไปเรื่อย
ถึงแบบ
ๆก็ถือให้ เป็นไงครับ แต่นี้ไม่ใช่พริกไม่เผ็ด มันเป็นแค่เครื่องเทศอ่ะ
เอาไหม
อร่อยดีนะ ใช้ได้ เป็นไงครับรสชาติ
ใช้ได้
อร่อยดีนะ ช่วยเติมเต็มโปรตีน
เดี๋ยวเอาเนื้ออีกเลยป่ะ
เดี๋ยวไปกินข้างในดีกว่า แพง
เดี๋ยวนี้เนื้อเน้นๆเลยนะ
เน้นๆเลย ไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่โปรตีน เดี๋ยวไปดูข้างในเพราะข้างในเขาก็ไม่เห็นมีราคาที่ถูกกว่านี้ แต่ไม่รู้ไม้ไซส์เท่านี้เปล่า
荒谬的喧嚷，小笼包热鸡汤。我走在南京路的中央，像迷失在时间的弄堂。在摆门摇摆，哦，上海，上海，谁的细胞湿透在等候的站牌？我看见你的繁华，你的无奈，你的故事写满。